วันนี้จะพามาเที่ยววังสะพุง อำเภอวังสะพุงเป็นอำเภอที่จำหน่ายลอตเตอรี่เยอะที่สุดในประเทศไทยครับ อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ สำหรับอำเภอวังสะพุงของจังหวัดเลยเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดเลย ประมาณ 20 กิโลครับ เป็นเส้นทางที่ใครมาก็ต้องผ่านวังสะพุงนะครับ ถ้ามาจากขอนแก่น ถ้ามาจากหนองบัวลำพู ถ้ามาจากอุดรครับ อำเภอวังสะพุงมีโรงเรียนชื่อดังเลยนะครับ คือโรงเรียนศรีสงครามวิทยาครับ ภูเขาด้านหลังที่มองเห็นก็จะเป็นภูหลวงกับภูเรือนะครับ นี่คือสี่แยกอุดรครับ สี่แยกอุดรใจกลางเมืองวังสะพุงครับ ที่เรียกว่าสี่แยกอุดรก็คือ มันจะเป็นเส้นทางเชื่อมถนนอุดรเลยเมื่อก่อนครับ ทางไปอุดรก็เลยเรียกว่าสี่แยกอุดรครับ คนวังสะพุงจะรู้จักดีครับ ตัวอำเภอจะมีแม่น้ำเลยไหลผ่านนะครับ ต้นน้ำมาจากภูหลวงครับ ในตัวเมืองก็จะมีตึกราบ้านช่องซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ครับกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วบริเวณครับอำเภอนี้เป็นอำเภอที่มีเศรษฐกิจดีที่สุดอำเภอหนึ่งครับ ในโซนของอีสานนะครับอำเภอวังสะพุงเพราะว่ามีการจำหน่ายลอตเตอรี่ แล้วก็มีการทำสวนต่างๆมากมายครับ สวนยางพาราสวนมะขามหวาน และพืชพันธุ์เศรษฐกิจมากมาย เช่นข้าวโพดครับ และที่สำคัญอำเภอวังสะพุงก็ยังมีแร่ทองคำที่เมื่อก่อนเคยเป็นที่ตั้งของบริษัทแห่งหนึ่งที่มาผลิตทองคำที่นี่ครับ มีโอกาสผ่านมาอย่าลืมมาแวะวังสะพุงนะครับ เป็นอำเภอที่มีตลาดจำหน่ายลอตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ แล้วก็เป็นอำเภอที่มีผู้คนจำหน่ายลอตเตอรี่มากที่สุดเกือบจะทั่วประเทศเลยครับ วังสะพุงจังหวัดเลย สวัสดีครับ